มีตำนานได้กล่าวไว้ว่า มีเสือ ไอ้ ไพัน วันนี้เราจะมาทำข่าวเกี่ยวกับ สวนสนุกสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างไว้ เมื่อนานนับปีที่แล้ว เราไม่ทราบได้ว่าเจ้าของร้านนั้นหายไปไหน แล้วผู้คนไม่รู้หายไปไหนหมดในสถานในสวนสาธารณะแห่งนี้ เดินทำไมเนี่ยมึงตัดบทกูเดี๋ยว โอเคฮะก็เซให้กับผู้ชมวันนี้อยู่ผม Maskdemo นะวันนี้ก็มาอยู่กันใน Game Roblox ในแบบ Theme Park Tycoon นะฮะนายเคยได้ยินข่าวลือที่ว่าสวนสนุกแห่งที่แห่งนี้ถูกปิดตัวลงไหม ไม่เคยเลยทำไมเหรอเขาว่ากันว่า มีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งถูกปิดเป็นความลับเหรอมันร้ายแรงขนาดนั้นเชียวเหรอเขาว่ากันว่าเจ้าของที่ดินไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาทิ้งไปหรือเปล่าไม่ฉันว่านะอาจจะแบบว่า เสียชีวิตแล้วมั้งเสียบ้านเองดิสวนสนุกของเรานะฮะเราจะมา remodel เอ้ยเขาเรียกว่าเราจะมานี่ใหม่ renovate ใหม่แล้วก็จะทำสักอย่างหนึ่งบริเวณนี้นะฮะผมไปซื้อที่ดินมาแล้วก็มีเงินมาพร้อมกับ 90,000 แล้วก็เครดิต 80,000 นี่คือ800นี่คืออะไรวะเนี่ยกลับมาแล้วนะพนักงานกูยังไม่ตายโอเคเอาสวัสดีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ปู่โอเคฮะก็วันนี้เราจะมาทำตรงสถานที่ดินตรงนี้นะฮะมันเห็นมันว่างก็เลยแบบว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราขออนุญาตไปทำการ survey ธุรกิจของฝ่ายศัตรูก่อนดีกว่า วูเท่ วิของเขาดูธรรมดามากเลย แต่ก็มีอะไรเล่นเยอะแยะเลย สวัสดีจ้า นายบังอาจมาทิ้งขยะกันอย่างนี้ได้ไงเนี่ยอ๋อวิ ยะ วิยะสี่ดาว ครึ่งว้าวเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเราจะยอมไม่ได้แล้วท่านผู้ชม เราไม่สามารถยอมต่อความทนทานนี้ได้ เราต้องเอาชนะมันให้ได้ท่านผู้ชมไปลุยโอเคก็ผมไปทำการ renovate ทางด้านของเรือมาใหม่นะฮะก็จะเป็นเรือครึ่งลำแบบนี้นะฮะสวัสดีครับ คุณ คาติส เคอร์ติส
Nope.
กูแค่ทักทายเองหนีไปไหนวะจะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะเป็นคนขายหมวกนะฮะโอเคเราจะสามารถซื้อหมวกได้ตรงที่นี่นะฮะมีใครใส่หมวกไหมวะทางด้านซ้ายจะเป็นท่าเรือนะฮะ ไปว่าท่าเรือนะฮะโอเคไอซ์แลนด์นะฮะข้างขวานี่จะเป็นทางด้านของ เป็นเกาะอัศจรรย์นะฮะโอเคเกาะอัศจรรย์ก็จะมีพวกแบบประมาณว่าเป็นเมืองแบบเมืองคนแคระปราสาทเจ้าหญิงอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นท่าเรือจะเป็นแบบว่า เป็นแบบท่าเรือ <laughs> ไม่พูดยังไงอ่ะมันก็เป็นท่าเรือแหละ แล้วก็ด้านนี้จะเป็น ดาดฟ้าเรือนะฮะ พาท่านผู้ชมมาเดินชมกันดีกว่า ตื้อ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 ไม่ใช่แล้วไป <laughs> ก็เสา <laughs> ทำไมมันดูทุเรศอย่างนี้วะแต่ก็ไม่เป็นไร โอเคครับวันนี้ผมก็มีแผนการที่จะมาทำตรงทางด้านของฝั่งเกาะมหัศจรรย์นะฮะโอเคก็เราจะมาทำตรงด้านนี้โอเคครับก็ตรงนี้จะเป็นทางด้านของ เป็นชุมชน ของไอ้นี่นะฮะ ชุมชนเป็นแบบว่าหมู่บ้านคนแคระและด้านบนนี้ก็จะเป็นปราสาทเจ้าหญิง โอเค เราก็จะทำตรงด้านนี้กันต่อนะฮะทางด้านนี้จะเป็นโซนถ่ายรูปได้สามารถถ่ายรูปได้นะฮะจะถ่ายยังไงวะเนี่ย โอเคผมลืมวางไอ้นี่ไว้ต้องวางถังขยะไว้ไม่งั้นมันทิ้งเรี่ยราดเหลือเกินอ่ะ โอเคยังก็โดยที่ว่าตรงนี้ผมจะทำเป็น ถ้ำมังกรนะฮะโอเคแต่ตรงนี้เราขออนุญาตเอาละมาเริ่มกันดีกว่างบเรามาเหลือๆบอกเลยแล้วก็ทางด้านนี้ซื้อที่ดินซะ ให้เสร็จ ปาบโอเคแล้วเราก็จะมาขุดหลุมตรงนี้กันนะฮะโอเคความลึกประมาณนี้ น่าจะกำลังดีแล้วฝั่งนั้นเราต้องซื้ออีก แย่วะ เท่าไหร่ 45,000 5,000 ซื้อมาอันนี้ 40,000 วะทำก็ได้เป็น แล้วก็ทำเป็นลงมา อย่างนี้โอเคเหมือนเราใช้พื้นที่ที่เปลืองมากนะท่านผู้ชมตรงนี้เราไม่ได้ใช้อะไรแต่ตรงนี้จะใช้เป็นทางด้านของแบบ เกี่ยวกับพวกอาหารนะฮะโซนอาหารประมาณนั้น ทางด้านนี้เราจะทำเป็นถ้ำมังกรเราก็จะถ้ำมอง <laughs> เป็นอะไรกับการถ้ำมองวะเนี่ยกูพูดถึงถ้ำมังกรจะต้องมีคริสตัลใช่ เพื่อเป็นการทำให้มันสว่าง สวยแต่เราขออนุญาตทำการใช้เป็นก้อนหินก่อน จึงได้ความสูงมากกว่าวะนะท่านผู้ชมกำลังกะอยู่ โอเคมานี้น่าจะใช้ได้อยู่ตรงนี้มีหน้าที่คือเราต้องกบไปกบไปกบไปบอกเลยวางไปมั่วๆเดี๋ยวความสวยก็มาเอง ดังที่พี่เอกบอกไว้ <laughs> หยอกเล่นน่ะตรงนี้มันยอกออกมาวะ <laughs> มันยอก <laughs> มันไม่กูจะไปใช้ก็พูดอะไรแปลกๆไว้มันยอก มันงอกออกมา <laughs> มันงอกออกมาเดี๋ยวทางด้านนี้เราจะทำเป็นร้านซุ้มขายของ แย่เป็นถ้ำที่ถูกทำมาอย่างปาณีตมาก เป็นถ้ำที่ไม่ใช่ถ้ำด้วยล็อกเก็บของด้วยล็อก มาต่อกันเถอะเรา อย่ามืดเดี๋ยวมองไม่เห็นทาง <laughs> ก็ต้องขอประทานอภัยกับคำหยาบด้วยนะมันไม่ได้หยาบมากหรอกมันก็แค่คำว่ากูเองแค่นั้นแหละ แต่ก็ไม่ได้ใช้กับท่านผู้ชมนะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะก็คำว่ากูจะใช้กับเวลาพูดตัวเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเราซีเรียสมากเพราะว่า <laughs> บางทีเราก็พูดอะไรแบบว่านี่มันเกินไปนะทำไมถึงอยากทำเป็นถ้ำมังกรเพราะว่าผมเห็นเจ้าแร่ตัวนี้นะฮะก็เลยอยากจะทำเป็น ถ้ำมังกรนะฮะ มันค่อนข้างจะดูดีไหมเราไปดู <laughs> เกิดใหม่ทั้งทีมาใส่ หัวไดโนไปเจอมังกรนี่ก็ยังไงอยู่เว้ยเฮ้ยทำให้มันฟ้าหรือขาวดี เป็นแร่สีขาว แร่สีเหลือง แร่สีอะไรดีวะเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันดูสวยดี แร่สีฟ้าฟ้าแบบนี้โอเคถึงจะดีหน่อย สว่างตาขึ้นเยอะเอามาวางไว้นี่เลย ปุ๊บ โอเคเลยดิ โอเคเว้ยโอเคเว้ย ตอนทำก็ไม่คิดว่าจะโอเคหรอกเป็นเหมือนแบบว่าไอ้นี่พวกผู้กล้าอะไรอย่างงี้มานั่งกันอ่ะ โอเคเลยเอ้าตรงนี้กูจะ <laughs> วางทำไมเราจะทำเป็นทางเข้าไปโอเคทางนี้ก็จะทำเป็นร้านอาหารนะซุ้มอาหารโอเคส่วนเรามาทำมาโฟกัสที่ถ้ำมังกรเราดีกว่า ก็เราจะยังไม่มีมังกรเพราะว่าผมรู้สึกว่าจะทำยากนิดนึงนะฮะก็เลยยังไม่มีมังกรดีกว่า แล้วก็เอาทางนี้มาวางไว้นี่ถ้าวางเรียงๆกันอย่างนี้มันจะไม่สวยนะผู้ชม วางเป็นที่นั่งรอรถตู้เลยกูเอาโอเคประมาณนี้ไปคิดเต้าเราต้องการแบบว่ายอกย้อยขึ้นมาลงมานิดนึง มานี้ แล้วก็เดี๋ยวเอา ปรับสีนิดนึงให้มันเป็นฟ้า แล้วก็พลิกออกมา โอเคแล้วก็เอาร้านมาวางไว้ เอาร้านอะไรมาดี ที่จะเหมาะกับตรงนี้เอาร้านอะไรมาดี ผลไม้เหรอ ไม่น่า work แล้วก็เอาอะไรดีโอเคเลยครับพี่เป็นคนทำผมไม่ได้ทำนี่ต้องกลัวถ้าผู้ชมสามารถ ให้แบบว่า เสนอแนะไอเดียเข้ามาทางใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะไม่ต้องกังวลแล้วไอเดียท่านผู้ชมผมอาจจะเอามาใช้ก็ได้นะฮะโอเคพับ พับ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  ฮ่าฮ่าฮ่ากูวางมั่วกูเริ่มวางมั่วแล้ว แต่ก็สวยอยู่โอเคอยู่นะผู้ชม เป็นการวางมั่วที่บอกเลยว่าทุเรศมากก็น่าจะดีนะมีใยแมงมุมนิดนึง ให้สื่อถึงคำว่าเป็นถ้ำอ่ะตอนนี้กูเริ่มแล้ว กูเริ่มเพลินไปแล้วเดี๋ยวกูลืมไปธุระต้องการตะแลงตะแกรง โดยที่เราไม่รู้เลยจะเอาเครื่องเล่นอะไรใส่เข้าไปในถ้ำดีเนี่ย มันต้องมีเครื่องเล่นสักอย่างนึงดิตอนนี้ รู้สึกว่าที่ของเรานั้นจะขาดเครื่องเล่นเป็นอย่างมากนะฮะอันนี้คงจะใช้ไม่ได้ อันนี้ก็คงจะใช้ไม่ได้นะฮะ
A few moments later.
มันคืออะไรอ่ะ ท่านผู้ชมมันคืออะไรอ่ะผมสนใจไอ้ธีมเนี้ยคือมันแบบเป็นแบบว่าเลยอ่ะแบบ what the มัน เล่นยังไง <laughs> เจ้าจอร์จนี่มันยอดมากเลยนะ ลานตรงนี้จะเป็นแบบลานหาของกินโดยเฉพาะ นะฮะเราก็จะเอาพวกของกินมาวางไว้ตรงนี้อย่างแรกเลยเบอร์เกอร์ไม่ต้องถามนะครับว่าผมทำอะไรอยู่ตอนนี้กำลังไปมั่วแล้วตอนนี้ไม่รู้แผนการมีอะไรไปมั่วแล้วตอนนี้อุ้ยคุณลูกค้าสนับสนุนหมวกของเรา สาธุงามๆ <laughs> หยอกเล่น3บล็อกตรงนี้นะครับผมจะมี เบอร์เกอร์แล้วก็น้ำดื่มนะฮะแล้วก็จะเป็นทางด้านของอะไรดี มีอาหารหลักมีอาหารเป็นน้ำแล้วก็ ไอศครีมไหมของหวาน yeah อ่าฮ่าเรียบร้อยขึ้นมานะฮะก็จะตรงนี้มันดูโล่งๆเนาะตรงนี้ผมได้ทำการรื้อถอนไปเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้เราไม่รู้จะทำอะไรดีเฮ้ยทุกคน สวนสนุกนี้จะมีอเมซอน <laughs> yeah แล้วก็เอาพวกของกินเล่นอย่างเช่น เป็นเบอร์เกอร์พิซซ่าเบอร์เกอร์ไว้ด้านนี้ทำไมผมไปมั่ววะเจอเมื่อกี้อยู่ตรงด้านนู้นอยู่มาด้านนี้แล้ววะสรุปตรงนี้จะทำกำไรได้ให้เราได้มากมายไก่กองนะท่านผู้ชมปั๊บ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  โอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้ฝั่งฝันแล้ว แล้วก็เอาทางด้านของอยากรู้ลูกค้าจะเข้าไปกินซื้อของได้ไหม เข้าไปซื้อของได้ปะ ไม่ได้ว่ะถ้าเราบังไว้มันก็จะเข้าไปซื้อของไม่ได้ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราไม่บังดีกว่าปล่อยไว้ โอเคแล้วไปก็ เอาเลยนะเองใครบังอาจมาทิ้งขยะเดี๋ยวบัดเหนียวเลย เป็นโซนที่เผื่อลูกค้าอยากนั่งครับผมท่านผู้ชมถ้าลูกค้าอยากจะนั่งเอานะครับ โอ้ย โอ้ย เป็นอะไร วางให้หมดแล้วค่อยมาคิดเอาว่าจะวางตรงไหน ง่ายดี เอาละครับตรงนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับพวกแบบภัตตาคารอาหารนะฮะก็ลูกค้าคุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตปรับก่อน วางให้ดูดีอย่าวางให้มันเกะกะ โซนนี้เป็นโซนถ่ายรูปอ๋อเดี๋ยวโคดูตอนมืดท่านผู้ชม ความสวยจะบอกเลยว่าสุดๆอะแก แบบว่าสุดๆอะแกเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยขึ้นมาดูหูยมันแบบใช่ปะแกมันแบบโอ้ใช่ปะ โอ้โหสวยสุดๆ
Nope.
นั่งแค่เนี้ย ปลาปลื้มหน่อยสิวะโอเคเลยแบบสวยมากอะแต่เราเหลือแค่ปรับไอ้นี่ละปรับแสงไฟให้มันดูดีแล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้ท่านผู้ชมแล้วก็มองดาวบนฟ้าโอ้โหมันเคลื่อนไหวไปไหนวะน่ะ เฮ้ยมันจะไปไหนวะน่ะ แบบข้างบนนี้พอซื้ออาหารข้างล่างเสร็จก็ขึ้นมากินข้างบนไงท่านผู้ชม แบบว่า สุดยอดความคิด ใครมาขี้ไว้เนี่ยหิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นพามเดี๋ยวขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นเรือนะฮะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นผมจะทำเป็นโซนห้องน้ำนะฮะปรับใหม่พวกเองโดนได้ออก บังอาจมา นินทาข้าดีนักเองด้วยไมเคิล เกมนี้มันไม่แยกมันชายหญิงได้หมดอะเอางั้นก็ปล่อยนะครับผมในห้องน้ำที่โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าตรงนี้ถ่ายรูปได้นะฮะมาดูแบบ มองนี้ได้นะครับผมโอเคเราก็จะเอาทางมาวาง <laughs> เป็นอะไร เราจะเอาเก้าอี้มาวางข้างหน้าห้องน้ำนะฮะ ลูกค้านั่งพอดีว่ะ อ่ะไว้ตรงนี้นะฮะเอาแบบว่าเผื่อนั่งรอ ประมาณนั้นประมาณนั้น เป็นมัดคอตของเรานะฮะพี่ดู โอเค เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ทางด้านนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะฮะ เราจะเขียนว่า restroom ขออนุญาต copy เจ้าป้ายนั้นมาปุ๊บ โอเค เราเขียนว่า restroom ห้องพักผ่อน food court แล้วก็ toilet ในสถานที่เดียวกัน ตรงนี้มันเหมือนโล่งๆ แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรดี ประมาณนี้ welcome โอเค ขออนุญาตฝากช่องหน่อยนะจ๊ะ โอเคนี่ ได้อยู่ Maskdemo สีแดงแล้วก็ welcome 27 แล้ว เร็วๆๆๆๆขออนุญาตฝากช่องไว้ตรงนี้นะฮะ Maskdemo โอเค แล้วต่อไปก็ข้างบนนี้จะเป็น food court แต่ผมขอเรียกว่า food zone นะฮะ ทุกคนกลายเป็นจะสลัดหมดแล้ว <laughs> เรียบร้อย โอเค แล้วก็ด้านขวาจะเป็น toilet นะฮะ ก็จะเป็นห้องน้ำโอเค ด้านซ้ายคือท่าเรือ ท่าเรือเรายังไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก เพราะเรายังไม่มีแผนการอะไรจะตกแต่ง ส่วนด้านขวา มันคือแดนมหัศจรรย์นะฮะ เรากำลังตกแต่งทางด้านของถ้ำมังกรอยู่นะฮะ ลงมา เดี๋ยวกันตรงนี้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมีเด็กลื่น วันนี้ก็สมจริงจังเลย ตีกรอบหน่อยอร่อยแน่ เรียบร้อยอร่อยเลย เหาะมาก โอเค วิแกมันดูจะอีก1 นาทีแล้วนะแก ไม่เป็นไรเพื่อคนดูเว้ย อยากมีเวลาว่างเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องสนับสนุนผมเพื่อที่จะทำให้ผมนั้นมีเวลาว่างเยอะๆมันเกี่ยวอะไรกับกูวะเนี่ย <laughs> กูดูเกี่ยวอะไรกับกูวะเนี่ย โอเค ไม่มีปัญหา โอ้โห มึงทิ้งกันเป็นไอ้นี่เลยโอ้ยไล่ตูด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  มึงทิ้งกันเป็นไอ้นี่เลย ตรงนี้เราก็จะทำเป็น food court เหมือนกันนะ <laughs> court กูเยอะเหลือเกิน สรุปกูทำสวนสนุกหรือกูทำห้างเนี่ย อ่ะฮะ แล้วก็ ทำ ทางออกด้านอีกด้านหนึ่ง โอเคเลย โอเคเลย เอาใจเธอได้เลย เฮ้ย แย่แล้ว กูทำผิด เอาขาวมา ทาจ้ะ ทาสีขาวขึ้นที่กูเดี๋ยวนี้นะ เฮ้อ ลองเข้าไปเล่นดูไหม ทุกคน ไป ก่อนจะไปละ โอเคเนี่ย แต่ต้องไปแล้ว <laughs> แย่ว่ะ โอเค ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม แล้วก็เปิดซะ Open แล้ว ไป ท่านผู้ชม ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยววันอื่นมาทำต่อ โอเคไป วันนี้
This is not A Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter.